<laughs> ปั่นกันกินเนาะนึกว่าอีหยังเนาะก้นๆเนาะ ข้อยก็เลียวน้ำแล้วแหล้วข้อยก็ได้ เฮ็ดหยังเจ้า
เห็ดเพิ่งเห็ดแสง
มา เจ้าเป็นหยังคือแดงๆปากเจ้า
เดี๋ยวแหละ
ขี้ม้าขาวขี้ม้าดำ
เออ อันนี้แบบน้ำตาล
<laughs> สวัสดีครับตอนนี้ผม อยู่ที่ เดี๋ยวซูมให้ดูป้าย ตลาดพุทธวงศ์ยมราชนะครับ นี่เป็นตลาดประจำเมืองยมราชนะครับ หรืออำเภอยมราชนั่นเองนะครับพี่น้องเอาเอาเข้ามาดูกันนะครับว่าข้างในนี้มีอะไร ขายกันบ้างหรือเปล่า พี่น้องมาดู โอ้ยกล้ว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 ย กล้วยทอดนี่ไข่นี่มีสุราษฎร์ในไข่ดิพี่น้อง ไข่เป็ดเนาะไข่อย่างนะไข่ ไข่เป็ดเวียดนามเป็ดกาบเป็ดกาบมันเนาะ เออไข่เป็ดกาบ หน่วยเท่าไหร่นี่เนี่ย ห้าพันหน่วยละห้าพัน อืมเบิกคนขาย อหย่างไรนี่ ไส้กรอกบ่ ไม่เท่าใดไส้กรอก ชิมก่อน กินไส้กรอกก่อน กินไส้กรอกลิ้นๆก่อน ไม้สิบพัน สิบ ห้าสิบ เอาไส้กรอกใหม่หนึ่ง บ่ใส่ก็ได้เดี๋ยวคอยสิอ่ะใส่ได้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  เลย เอามาชิมเล่นๆก่อน ขอบใจ นี่ครับ เดี๋ยวเด้อ เก็บเงินก่อน เฮาเอิ้นไข่หง
เออก็ว่าจังซั่นมันก็เป็นตาแซ่บ
คือค่อยเนี่ยไข่หงส์อันนี้คือหยังฮะ
ไข่หง
ขี้ม้าว่าซั่นบ่
มันคนละอย่างนะนี่ไข่หงส์อยู่
บ้านค่อยแบบนั้น
อันนี้
นี่
ใช่
แม่นหยังนี่
ก็คือเดียวแหละ
ขี้ม้าขาวขี้ม้าดำ
เออ อันนี้แบบน้ำตาล
<laughs> ขายขายขายเท่าไหร่นะ
ตัวนี้สี่ก้อนห้า
อันนี้มันบ่
แม่น
อืม
ไม่ใช่เขามันใช่ไหม
มัน
มีบักบักอึบ่
มะกล้วย
กล้วย
ตัวนี้มัน
บักกล้วยกับบักอุ
บ่มีมะอึแม่นส่วนกันสองอย่าง
บักอึบ่มีละ แล้วก็อันนี้นำ
เอาเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
เอาจะไหนวะ
สี่ก้อนห้าพัน
แล้วแต่ละก็ช่างมาปั้นละ
เอาสองหมื่นเอาสามพัน
สามพันเนาะ
ไป
บอกบุญบังไพ่ได้มาแรงจุบอกมาลิ้นบะ
โอเคขอบใจเด้อ
ใจเด้อ
โดยโดย อืมไข่ขนมปัง ตัวหนังสือไทยมาอย่างอุ้ยขนม นี่ข้าวจี่ข้าวจี่
หม้อข้าวจี
แน่อะไรเราข้าวจี่
ฮะ ข้าวจีเหรอ
ข้าวจี่ปะเตะ
ข้าวจีปะเต๊ะ
แม่นบ่ จี่บานบ่
อ๋อ
ไม่อันเท่าใดนี่ เศร้าห้า ขนมปัง
อย่าสิ
มัน มันมันเอาไปกินเลยบ่นี่หรือว่าใส่อย่างเดียว
กินเลยก็ได้
เออเบิ่งเพิ่นใส่นะ เป็นแบบมีไส้นี่
พีเตอร์กินบ่
นี่ท่านเด้เพิ่นเฮ็ดอยู่หั่นเด้ นี่เด้เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่เด้ มีหยังแน่นี่
ปล่อยแล้วก็ย่อ
หมูยอแล้วก็หมูฝอย อะหยังทาตับบดบ่ทาได้นั่นนะโอ้ น่าลอง
ปีเตอร์กินก่อนปีเตอร์กินไหมกินเนาะ
ลองเนาะ เอาอันยาวนี่เนาะ นี่เรามา อืมตลาด พุทธวงศ์นะครับยมราชนะ อืม ข้างในเขาขายยังข้างในอ่ะ
ขายปลาขาย ไปไปเบิ่ง
บ่ปลาบ่ ข้างนอกหรือสิเป็นพวกผักพวกอย่างเนาะ
พูดตอนนั้นขายปลาทางขายเสื้อผ้าขาย
อืม ข้างนอกนี่ขายผักขายอะไรพวกหลายข้างในก็จะขายปลาขายเสื้อผ้าเดี๋ยว ซื้อของเสร็จเดี๋ยวเราสิย่างเข้าไปเบิ่งนะพี่น้องอุ้ยนี่กระปูยังกระปูหน้าหรือกระปูแดง
หน้า
ปูน้ำบ่
ใหญ่แต่แท้คอยยังว่า
อู้
มีอึ่งบนนั่นตัวหนึ่ง
ปูหน้า
อืม ไซส์ใหญ่เนาะรุ่นใหญ่เนาะ
เคยเห็ดปูลาวบ่ดิ
<laughs> เห็นอยู่เห็นอยู่เคยอยู่ <laughs> ไป เดินไปเรื่อยๆขายเป็นตัวเร็วนี่เลยเนาะ
นี่เนาะ
ไก่เนี่ยไปสามคนอ่ะนั้น
ไก่
ขายเป็นตัวสร้างกิโลบ่
ตั้งเป็นกิโลอ่ะ
กิโลเท่าไหร่
กิโลละเก้าสิบ
เก้าสิบ ตัวหนึ่งนี่ประมาณกี่กิโลตัวหนึ่งนี่
ตัวใหญ่ละสองโล
สองโล
ตัวน้อยละประมาณเก้าขีดแปดขีด
เก้าขีดแปดขีด บุญบางใบ
วัดใหญ่
มื้อนี้บ่
วัดใหญ่นี่เนาะ
โอ้โหขอบใจเด้อขอบใจเด้อ เจ้าเป็นหยังคือแดงๆปากเจ้า อ๋อโอเค <laughs> ปัดต่อแนวนี้ไหมต้องแนวนี้ไหม ปะ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนงามบ่
คนงามเลยนี่ก็ปากแดงนี่
โอ้ยสู้ลาวบ่ได้หรอก
<laughs>
ขอบใจเด้อ สิบอก
ดีไม่แห้งเด้อ
เออ
เจ้าค่อยเสียเงินไหนเจ้าได้เงิน
<laughs> เพิ่นเข้าใจดีโอ้ทางนี้เพิ่นก็ขายไปดูดูมะม่วงเพิ่นขาย มะม่วงเพิ่นขาย ขายพริกขายบักม่วง หน่อหน่อหยังหน่อหวายบ่นะ หน่อหน่อไม้ฮะ บ่ หน่อไม้ไร่บ่
ไล่หา
ไล่ไปหา หน่อไม้ไร่ อุ้ยเห็ดเห็ดอิหยังคือออกแล้วพี่น้อง
เฮ้ยคือหดกลับไปแล้วเขาเบิดแล้วยายสั่งสวย
กินก็ได้อะเมื่อวาน
เฮ็ดหยังนี้
เก้าพันเด้
เฮ็ดหยังเจ้า
เฮ็ดเผิ้งเฮ็ดแสง
มาปลูกบ่หรือว่าไปเก็บเอา
เก็บเอาไว้เอ้ย
ไปหาเอาเห็ดป่า
อ่าได้ป่า
แพง
บ่
แม่น
ถาดเท่าเลยนี่
สี่สิบพัน
สี่สิบพันสี่สิบพันมันหวานอยู่บ่หรือว่ามันขมขม
บ่ บ่ขม
บ่ขมบ่หอมมีกลิ่นจังหน่อย
แกงแซ่บดี
ปกติเขาจะมัก
มันออกแล้วเนาะฝนตกมื้อเดียวมันก็ออกแล้วบ่หรือว่ามันออกตลอดปีบ่
บ่ ปี
ปีออกละเทื่อ
หา หาก็ออกงวดแรกนี่นะ
บ่
ยะเดือน เดือนหกเดือนเจ็ดจั่งมีเห็ดอันนี้นะ
อืม
ฝน ฝนตกหามีเป็นบางบ่อนบางเขต
อืมแถวนี้ละมีหลายบ่
แถวนี้ก็บ่เห็น
บ่เห็นอิหยังหันกุจี้บ่แมงขี้นูนบ่
แม่ง
อันนี้ไปขุดเอาบ่กุจี้พี่น้องแม่นเฮ็ดเพิ่งเพิ่นว่าเฮ้ยแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดเพิ่งเนาะ
เห็ดเผิ้งเห็ดแสงหัวหาห้องนะ
ถาดเท่าใดนี่
สิบพัน
สิบพัน
ก็เขาจะมาเอาข้อมูล
บาทอันนี้พี่น้องนี่พี่น้อง <laughs>
ใครกับบลูกเนาะผู้ที่มี
ก็
แม่ละเนาะ
นึกว่าอีหยังเนาะก้นๆเนาะข้อยก็เลียวน้ำแล้วแหละข้อยก็ได้บักม่วงก็มีขายเนาะบักม่วงอีหยังนะ
หมวกแขนนาง
บ่กองเท่าใดนะสิบพันสิบพันใส่ทีมงานเอาไปทางไหนไปเลาะไปหน่อยหึไปเลยนี่บ่โอเคหอยหอยขัวบ่กบเขียดหลายเนาะของป่าของธรรมชาตินี่แบบเยอะเนาะหลายอีหลีเด้อพี่น้องเฮ้ยโอ้ปลาแดกเด้นี่ปลาแดกแซ่บพี่น้องปลาแดกแซ่บของแซ่บๆโอ้อันนี้สิ้นห้านขายสิ้น อืม เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อปูซื้อปลานะฮะ อู้ปลา ปลายังนี่
ปลาน้ำสายน้ำ
บ่
น้ำเขากายมาดิ
ขายเนี่ยใดนี้ โลสามสิบบ่ ตัวหนึ่งประมาณจากโล
ตัวละโลนึงบ่
โลปลาย เอาไปเผากินกันบ่
แล้วเราไปค่อยซื้อหมูไปตามไปจับ
เออเอาเอาจากสองตัวเด้
เอาตัวละโล
ตัวละโล
ห้าสิบเจ็ดบ่ฮอดโลเออ
ห้าสิบเจ็ด
เออบ่ฮอดก็จะเอาอยู่
พออยู่บ่
ทางจะเลาะไปทั่ว
ยี่สิบอ๋อ ได้ปลาอีกสองตัวบ่ ได้แล้วบ่ปลาเฮา เมื่อแล้วบ่ตรงนี้บ่มีหยังเนาะ ขายเสื้อผ้าขายเครื่องเนาะข้างในเนาะ โอเค แมวแมวแมวขโมยก็มีได้หัน แมวลักปลาจ้ะเด้อ <laughs> ปั่นกันกินเนาะโอเคขอบใจเด้อ โอเค อ๋อพี่น้องก็เลาะทั่วอยู่หรอกนะครับเพราะว่าตลาดจริงๆก็ขายคล้ายๆกันนะครับขายของคล้ายๆกัน อู้ หนังหมู
หนังงัว
หนังงัว ถุงเท่าไหร่นี่
สิบพัน
สิบพัน กรอบๆโอ้ทอดใหม่ๆเลย
ก็ก็ก็
ว้าขอบใจเด้อ แบบสดก็มีเนาะ แบบสดก็มีขายหนังงัว หางงัว น่าจะครอบคลุมแล้วแหละเพราะว่า ของเพิ่นก็ขายคือๆกันนะครับเดินไปเดินมาวนก็คล้ายๆกันขายคือๆกัน นะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเลาะตลาดพุทธวงศ์นะครับคลิปนี้เรา จะมาซื้อปลานะครับไปย่างกินพี่น้อง ซื้อปลาไปย่างกินนะครับ โอเค นะขอออกจากตลาดก่อนนะฮะพี่น้องเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะ จะมีภารกิจไปที่ไหนยังไงนะครับว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนคลิปนี้ผมขอออกจากตลาดก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน ในคลิปต่อไปนะพี่น้อง